ปังปังปังแน่นอน ไอ้ไข่วัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ สองตัวล่าง เลขที่ออก 53 ไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ 253 งวดต่อไปไอ้ไข่จะให้เลขอะไร โปรดติดตามลุงวีพารวย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเลขทางเลือกเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพามาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ มาตามต่องวดที่ 2 นะครับ งวดที่แล้วลุงวีได้มาขอเลขที่วัดนี้นะครับ วัดไอ้ไข่เจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าได้ 53 เต็มๆ นะครับ งวดที่แล้วเลขล่างออก 53 นะครับ ท้ายประทัดของวัดไอ้ไข่ได้ 253 นะครับ เพราะฉะนั้นเข้ากันเต็มๆ เลย ลุงวีเลยมาอีกรอบนะครับ ตามกันต่องวดนี้ว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจะให้เลขอะไรนะครับ วันนี้ผู้คนมากมายนะครับ ลุงวีมาที่วัดไอ้ไข่เจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาก็เจ้าหน้าที่ให้เราลงทะเบียนตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับ ถึงจะเข้าไปข้างในได้ เพราะว่าผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาเสี่ยงต่อโรคโควิด-19 นะครับ เพราะฉะนั้นตามที่ลุงวีบอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกมาเสี่ยงนะครับ ฝากลุงวีขอเลขนะครับ ให้ลุงวีเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ มาขอเลขกับไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ตามกันมาเลยนะครับ ไปข้างในในวัดนะครับ ตอนนี้เราผ่านจุดคัดกรองแล้วนะครับ ก็เดินไปข้างในวัดนะครับ อันนี้เป็นวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ลุงวีมาตามต่องวดที่ 2 นะครับ เมื่องวดที่แล้วลุงวีมาขอเลขหางประทัดได้ 253 ปรากฏว่าเลขล่างออก 53 นะครับ โดนกันเต็มๆ นะครับ งวดนี้ลุงวีเลยตามต่อนะครับ ต้องเสียเวลานิดหนึ่งเพราะลุงวีงวดนี้นะครับ ลุงวีขึ้นทางภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง กว่าจะกลับมาก็ต้องใช้เวลานะครับ ไปหาเลขเด็ดให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันในวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ตรงนี้ลุงวีพาประทัดนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่เขาจัดนะครับ ต้องประทัดต้องมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ มาขอพรขอเลขท้ายจากหางประทัดจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ตรงนี้ ไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับนำประทัดไปจุดที่สถานที่เขาจัดเตรียมให้นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้จุดนะครับเขาตัดเฉพาะ หางประทัดให้เรานะครับ นำเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ถึงจะกลับมาไหว้ขอพรนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดนึงครับ เพราะการเดินทางค่อนข้างจะไกล นะครับ ที่พาประทัดไปให้เจ้าหน้าที่นะครับ ตัดหางประทัดหางเลขประทัดนะครับ มา ให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ อันนี้ลุงวี ยืนยันการันตีว่าตัดมาจากกล่องประทัดที่ลุงวี ไปไหว้ขอนะครับ จาก ไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราไปดูชัดๆตอนท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลุงวีก็ต้องกลับมาที่เดิมนะครับ มา เอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนู้นเมื่อกี้เอาไหว้ เจ้าหน้าที่ให้ไปไหว้เอานำประทัดไปไหว้ก่อนนะครับ และกลับมาไหว้ขอพรใหม่อีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นลุงวีต้องมาขอพรตรงนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ทางวัดจัดเตรียม นะครับ เราต้องไม่ขัด นะครับเขาจัดยังไงเราไปอย่างนั้นนะครับ ก็เรามาสวดพร้อมกันนะครับ มาท่องคาถาพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเม นะครับ ในเมื่อเสร็จจากตรงนี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้ ลุงวีก็ ไปตามขั้นตอนนะครับ มาดอกไม้ธูปเทียนไปวางไว้ที่พานที่ทางเจ้าหน้าที่ของวัดจัดไว้ให้ แล้วก็ไปปิดทองนะครับ ไปปิดทอง ปกตินะครับ การปิดทองต้องปิดที่ พระพุทธรูปก่อนนะครับ แต่เนื่องจากผู้คนแออัดมากมายลุงวีไม่กล้าขึ้นไปตรงนั้นนะครับ เลยขอปิดย้อนสักนิดนึง ถือว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ แต่ที่ถูกต้องปิดพระพุทธรูปก่อนนะครับ ที่ถูกต้องปิดพระพุทธรูปก่อน แต่ตอนนี้ที่พระพุทธรูปปรากฏว่ามีผู้คนมากมายนะครับ มันแออัด ลุงวีก็เว้นระยะไว้นิดนึงนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ เข้าไม่ค่อยถึง เลยต้องเว้นระยะห่างนิดนึงติดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าที่ถูกต้องนะครับ เน้นย้ำที่ถูกต้องต้องติดพระพุทธรูป แล้วก็วนมาติดไอ้ไข่นะครับ แต่ตรงนี้ลุงวีถือว่าเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ผิด เราไม่ว่ากันเพราะผู้คนมากมายนะครับ คนเยอะจริงๆ ในวันนี้นะครับ ต่างคนต่างมาขอพรนะครับ ไหว้ขอพร แต่สำหรับผู้ที่ตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย เราไหว้ไปพร้อมๆ กันแล้วนะครับ ขอพร ขอโชค ขอลาภกับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ เพราะว่าเราติดทองพระพุทธรูปนะครับ เรียบร้อย เราก็มาติดไอ้ไข่ องค์รูปถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ้ไข่ ถือว่ารูปตรงนี้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลุงวีพยายาม พอไม่มีคนลุงวีพยายามดึงเลขหางประทัดนะครับ มาให้ดู ปรากฏว่าไม่ทันนะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราต้องรออีกนิดนะครับ รอลุ้นกันให้เห็นชัดๆ นะครับ เราบอกแล้วนี่งวดที่ 2 นะครับ ที่ลุงวีพยายามสรรหานะครับ หาเลขเด็ดให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ 25398420 ยังไงก็ฝากกดติดตามลุงวีพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ